เดี๋ยวไปดูน้องนะครับ น้องก็จับลอตเตอรี่น้อง อี ให้ลูก เอาตัวไหนรางวัลที่ 1 ให้แม่บ่ <laughs> อ่ะ
เขาเห็นแต่ตัวเดียว
เขาเห็นตัวเดียวๆ นะ เขาเห็นตัวหยัง บ่ เขาจับยัง เอาลูก
หนูเอาไหม
เอาลูก เอาหนู ไหนจับเลขไหน
จับเอา
จับ มันดึงบ่ออกมันวะ
มันแน่น
อ๋อ มันดึงบ่ มันแน่นมันบ่ เนี่ยเขาจะจับเลขนี่นะ ปั๊บ โอ้ ดึง ดึง ดึงบ่ออก
นั่นเขาดึงออก
ดึงบ่ออก เขาดึงบ่ออก ดึง ดึงให้เขาตัว
ดึงเอาไหม เอาเลย สิเอาบ่ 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 สิเอาอีหลี เอาอีหลี
เอาอีหลีแหละเนาะ
คันเอาอีหลีก็หยิบเอา
อ๋อ เอาอีหลี นี่ นี่ เขาบอกนี่ นี่ เห็นบ่นี่ เอาดึงออก เลขหยังล่ะ ว้า เลขนี้ฮะ นี่เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
เลข 11 มีบ่
907 907 โอ้ เลขงามอยู่ได้นี่ เนาะ
940
จักขวบแล้วเนี่ย
ขวบ 5 เดือน
ขวบ 5 เดือน
204
ไหนลูก เลข โอ้ นั่น
44 มี
ปล่อยเขา
เอาจากใบ
นี่ฮะ
นี่ละ
มื้อนี้คึกคักอีหลีเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นมาซื้อหวย ซื้อเลขฮะ บ่ อ๋อ ลำอวยพรน่ะนะ ไหนลำอวยพรได้เลขหยังบ่เนี่ย อ๋อ นำข่าว อ๋อ โอเค โอเค ตามนั้น จำบ่ได้
แคปไว้
แคปไว้ยัง
บ่
<laughs> แคปไว้นะ ขอบคุณนะครับ เอามาดูแผงลอตเตอรี่ที่หน้าตลาดสดอำเภอสนมนะครับ นี่ฮะ กำลังคึกคัก ของถมเป็นของถมนะฮะ ตรงนี้ช่วงที่ใกล้วันหวยออกเนาะ ใกล้วันหวยออกก็มีแม่ค้าแผงลอตเตอรี่นะ มาซื้อ มาขาย แล้วก็มีประชาชนที่เข้ามาซื้อหวยกันเยอะแยะเลยนะ นี่ นี่ นี่ฮะ ทางพุ้นก็มีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ทางพุ้นนะ นี่ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ